สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มภูธรไผ่เพิงตะวัน วันนี้วันที่3 พค 65ได้เลิกแล้วนะครับ ลงเป็ดเนื้อกันนะครับ เพิ่งเอาอันนี้ออกมานับลูก เป็ดแต่ลกมาล้างเร็วเลยนับ นะครับ อันนี้ลูกเป็ดวันแรกนะครับ ออกมาจาก นครปฐมนะครับพันเป็ดเนื้อนะครับ เลี้ยงประมาณ 45-50 วัน ครับ เริ่มตั้งแต่วันแรกวันนี้เลยครับนับไป นะครับกระจุบกระจิบนี่นะครับร้องเสียงเหมือนไก่ ไหนดูเอานับดิ นี่คือออกจากรังใหม่ๆเลยนะครับ นับปล่อย อันนี้อยู่กับ น้องน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งหันหน้ามา เนี่ยหันหน้ามาอันนี้เด็กนักเรียนนะครับช่วยกัน ปิดเทอมนะครับช่วยเปิดแขนช่วยกันนับ ปล่อยลงมาเลยลูก นับเฉลี่ยแล้วรังละ70 ตัว อันนี้พ่อไผ่เพิงตะวัน นะครับผู้จัดการ นี่น้องพึ่งน้องน้ำผึ้ง มันครับ ก็ ทำมาหากินกันนะครับ สัตว์นี่ เป็นสัตว์เลี้ยงเป็นอาหารของ มนุษย์เรานะครับไม่ว่าจะเป็นหมู ไก่อันนี้เป็ดนะครับเป็นฟาร์มเป็ด การเลี้ยงกันไปนะครับ เป็น โรงเรือนปิดนะครับ ป้องกันเชื้อโรคข้างนอกครับแล้วจะมีพัดลม ดูดอากาศดูดของเสียออกไปนะครับดูไปด้านนอกนะครับ เรียกว่าคุณภาพต้องมาที่หนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงเป็ด อยู่ในฟาร์มปิดนะครับ นะครับค่อยๆปล่อยได้นี่คล่มเลยมันแข็งแรงพอนะครับ นี่ก็กินน้ำนะครับ ปิ๊บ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  กินน้ำทุก อันนี้เราเตรียมน้ำไว้แล้วนะครับทั้งอัตโนมัติทั้งกระปุกเลยนะครับสำหรับวันแรกปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ครับสำหรับวันแรกนะเรียกมันคิดว่าเป็นแม่มันมั้งเนี่ย ได้ยินเสียงมนุษย์ไม่ได้ฮะมันวิ่งตามมาเลยครับเอามากินน้ำกันลูก กินน้ำกันกำลังปล่อยนะครับกำลังปล่อย รถมาส่งเมื่อสักครู่นี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ คนเลี้ยงเป็ดนะครับหนุ่มภูทร ไผ่เพิ่งตะวันนะครับ เราอยู่กับลูกเป็ดนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่อยู่นี้เป็นระบบฟาร์มปิดที่ ส่วนใหญ่เป็นเถ้าแก่ใหญ่ๆครับมาเลี้ยงกันแล้ว เกษตรกรรายเล็กๆเนี่ยก็นับวันหมดไปนะครับ ก็เหลือแค่เล้าเดียวเองมีแค่เล้าเดียวนะครับ ก็พอไปซื้อกับข้าวกินบ้างนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับหนุ่มภูธรไผ่พงตะวันด้วยครับกับลูกเป็ดครับ สวัสดีครับผม